มามา อันนี้ผม ผม ผมคาดการไว้ว่าจะใช้อีกยาวๆ เพราะว่าแบตตัวนี้ยังค่อนข้างดี แต่เสียดายอย่างแม่ง แม่งจะเรียกว่ายังไงเดียว มัน มันบวมนะครับ ภาษาบ้านๆของภาษาช่างเรียกว่ามันท้องนะครับ ใกล้คลอด ว่ามันดีอ่ะ อย่าหาทำนะครับ อย่าเลียนแบบผม เพราะว่าโทรศัพท์ผมอาจติดอาจลุกเป็นไฟได้ อีกข้อหนึ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือ ตอนเวลาที่ประจุมันกำลังมีอยู่เนี่ย ประจุมันกำลังเต็มๆเนี่ย มันจะมีอ่า อย่าเรียกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ จงเรียกว่า ออกซิเจน หรือไฮโดรเจนบริสุทธิ์นะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เกิดกับแบตเตอรี่ประเภทตะกั่ว ประเภทน้ำใช่ไหม แบตเตอรี่ประเภทน้ำนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสารพวกนี้มันระเหยอยู่ข้างนอกนะครับ หรือว่ามันยังทำงานอยู่ ถ้าเกิดว่าอากาศเข้าไปผสมอยู่ในนั้นได้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ อ่าคำถามนี้ก็คือมันก็จะติดไฟไงครับ <laughs> อะไรล่ะครับ เออ อันนี้สารกลุ่มนี้มันมันติดไฟได้นั่นเอง โอ้โหสิบสามเอ้สิบสี่จุดสี่เลยนะเว้ย เดี๋ยวมาดู มันมันคือ the best สิบสี่จุดสี่ จริงๆมันก็เต็มอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด ป่ะ เออว่ะ สิบสี่จุดสี่ นี่กระแสเต็มนี่ว่ะ กระแสเต็มเหรอ อ้าวแล้วผมชาร์จสภาพไหนวะ มันถึงเต็มได้ไงเนี่ย เอาเป็นว่าผมจะทำการเจาะนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมแบบไม่อยากจะทำ แต่ก็ทำบ่อยแล้ว ก็ปกติก็ทำนะครับ และเจาะแล้วเนี่ยต้องปิดรูให้มิดชิดนะครับ เจาะเสร็จอย่าปล่อยปละละเลย เตรียมสกอตเทปไปเลยนะครับ เตรียมสกอตเทปไปเลย สกอตเทปที่ฝนตกใส่ ก็ ก็นั่นแหละ ผมซื้อมา สามสิบห้า บาทใช้จนคุ้มเลยนะครับ เอามาทั้งทำเป็นแผงแบตบ้างแหละ เอามาทำเออหลายอย่าง ลูกคุ้มเลยครับ สามสิบบาท ดีกว่าไปซื้อพวก อ่าอะไรอ่ะ ท่อหด ท่อหดแบบนี้มา แพงแพง เมตรหนึ่งบอกเลยว่า เกือบร้อยนะครับ เพื่อ เพื่ออะไรไม่รู้นะครับ เพราะว่าอุตสาหกรรมแบตเนี่ยมันค่อนข้างแพงนะครับ เขาก็เลยทำดี แต่ว่าเราเนี่ยทำแค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ย ทำแค่นี้ก็สะดวกแล้วเนี่ย เอาเอาเอางี้ เอางี้ เอางี้ อ่า คือ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าผมก็บอกเลยว่าไม่มั่นใจและอย่าหาทำด้วยนะครับ เจาะแบตเพื่อเอาอากาศออก มันเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับ <coughs> ถ้าเจาะไม่ดีอาจจะไปโดน อ่า อาจจะไปโดน ขดลวด เรียกเรียกง่ายๆว่าแผ่นลวดนะครับ ที่เขาขดเอาไว้แล้วมันจะ มันจะเกิดอาการช็อตนะครับ มันจะมีปัญหาแล้วก็ปัญหาระยะยาวแหละ เรียกว่าปัญหาระยะยาวนะครับ จริงๆเราใช้เราใช้เข็มได้นะ แต่ว่าผมจะใช้เป็น ตัวนี้นะครับ ผมจะเจาะ ทำแบบ ทำแบบนี้มันก็ไม่ง่ายนะ การเจาะเนี่ย นี่ครับ โอเค <coughs> อย่าอย่าสูดดมนะครับ พยายามอย่าสูดดมนะ อันนี้คือสารที่อันตรายมากๆนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ก่อนก่อนเขาเรียกว่าอะไร ก่อนที่เขาจะทำไอ้เนี่ย มันก็มีบรรยากาศแหละ แต่แต่คืออย่าเอาอากาศเข้าไปนะครับ และอย่าสูดดมด้วย ไม่งั้นอันตรายสารนี้ เนี่ยครับผมจะทำให้แบนราบไปเลย นะ จะยังไงก็ช่าง พยายามรีดรีดน้ำออก เอ้ยไม่ใช่ โง่รีดลมออกนะครับ ออกให้มากที่สุดนะ อ่ะฝั่งนี้ก็รีดออก ฝั่งนี้ก็รีดไป รีดออกให้มากที่สุดครับ เพราะว่า มันมันไม่ได้ทำให้แบตมันไอ้นี่ขึ้นหรอก แต่ว่าผมเคยแบบเคยทำการแบบใช้โทรศัพท์ที่แบตมันรั่วไง แล้วเผื่อใช้เป็นเดือนๆด้วยโคตรเหี้ยเลยตอนนั้น คือความรู้สึกคือเหี้ยมาก มันคือแบตตัวนี้ครับ อย่าหาทำนะครับ มันรั่วได้ เอาเป็นว่าถ้าซื้อมือถือมือสองมาเนี่ย ดูให้ดีๆนะครับ คือต้องแกะดูเป็นอย่างแรกแหละ ไม่รู้ว่าเจ้าของคนเก่าเขาทำรั่วได้ยังไงนะครับ แต่มันรั่ว ผมใช้เป็นเดือนนะ ก็ไม่ระเบิดก็ไม่ติดไฟ แต่ว่าก็ไม่ควรจะเสี่ยงนะครับ แบตนี้กลิ่นมันขิวนะครับ อ้าวเชียร์ละ อ้าวอะไรเนี่ย ทางไหนเนี่ย สรุปมันทางไหน ทางนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเตรียมเอาไว้นะครับ ผมจะเตรียมเอาไว้ เพราะว่าอันนี้ อันนี้เรารีด เรารีดออก อุ้ย ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเรารีดออกนะครับ รีด รีด รีดลมออกนะครับ ทำการรีดลมออก จริงๆมันบวมมาจากอีกเครื่องนึงอยู่แล้วนะครับ แล้วต้องเข้าใจครับ มันก็บวมขึ้นเรื่อยๆแหละ ถ้าเรา เออ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ อะไรวะเนี่ย ดูอะไรวะเนี่ย เนี่ยปึ๊บ แบตแบบนี้มันเสื่อมไวขนาดนี้เลยเหรอวะ แบตของฟูทัสเนี่ย คือผม ผมไม่มั่นใจหรอกว่ามันเสื่อม เสื่อมไวจริงหรือเปล่า เพราะว่า สำหรับตัวผมเองผมว่าฟูทัสเนี่ยดีครับ เพราะว่ามันใส่กับมือถือได้ และไม่มีปัญหา อ่ะ โอเค แบตอื่นมันใส่แล้วมีปัญหาครับ แต่วงจรก็เหมือนกับชาวบ้านเขานั่นแหละ ไม่ต่างกัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะเอาใส่เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้เลย เครื่องที่ถ่ายเนี่ย อ่า ถ้ารอดก็จะได้เห็นคลิป แน่นอนว่าได้เห็นคลิปแน่นอนนะครับ รีดลมออกจากแบตเตอรี่ คือผมรีดออกได้ไม่เต็มที่ครับ รีดได้ไม่เต็มที่ ต้องยอม ต้องยอมรับว่ารีดได้ไม่เต็มที่ เพราะว่า นะมันทำด้วยมือนะครับต่อให้ทำด้วยเครื่องเลยอะ ก็รีดได้ไม่เต็มที่หรอกแต่พอแค่แบบขอแค่แบบคือพอมันบวมอีกรอบนึงเราก็รู้ตัวว่ามันบวมอะเข้าใจปะเออเราทำไม่ให้มันอากาศมันเข้าเพราะว่าไอ้ที่ห่ออยู่เนี่ยเป็นแค่อลูมิเนียมปะเออเป็นแค่อลูมิเนียมที่ห่อเอาไว้ นะครับ ผมจะเพราะว่าแบตเครื่องนี้มันผมเปลี่ยนแล้วไม่ไม่ได้เรื่องเลยคือแบบเสื่อมเอาเสื่อมเอาแบบเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวชาร์จเดี๋ยวดับนะครับมันโคตรเหี้ยเลยนะครับมันเหี้ยจริงๆนะดังนั้นผมก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนคืน
จะเป็นมือถือเครื่องนี้นะครับนี่เครื่องนี้เลยนะที่ผมติดก็เทปเอาไว้แน่นอนว่าชัดเจนว่าเครื่องนี้แน่ๆนะครับแล้วแบตตัวนั้นนะแบตตัวที่ผมรีดลมออกอ่ะมันใช้งานได้ดียังไงนะครับก็คือถอดออกมันก็จะไม่มีปัญหานะครับอ่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะในอนาคตผมมีโอกาสนะครับที่จะใช้เป็นแบตเตอรี่หนึ่งแปดหกห้าศูนย์แต่ว่าการที่เราจะใช้แบตเตอรี่หนึ่งแปดหกห้าศูนย์เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องต่อสายแข็งๆสายใหญ่ๆหรือว่าสายที่มันสามารถจ่ายแอมป์ได้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมือถือบางรุ่นเนี่ยบางครั้งมันต้องการแอมป์เยอะมันก็จะไม่ติดนะครับเปิดก็จะไม่ติดจอนั่นเองเอาเป็นว่าก็พยายามต่อให้แข็งแรงนะครับทนทาน ก็ผมต่อมาข้างนอกนะครับผมต่อมาข้างนอกแล้วก็ลองใช้ดูก็อืมแบต แบตอะไรนะถึงแปดหกห้าศูนย์เนี่ยมัน มันใช้ได้ผลดีนะว่าแต่ว่าจำเป็นที่ต้องใช้ บี เอ็ม เอส สองอันอันนี้ขอเล่าเท้าความไปก่อนว่าทำไมถึงใช้ บี เอ็ม เอส สองอันเพราะว่าวงจรเนี่ย วงจรของมือถือเนี่ย ตัดการชาร์จที่ สี่จุดสี่ อ่าเอาเป็นว่ากระแสเต็มอ่ะของแบตพวกเนี้ยมันอยู่ที่ สี่จุดสี่ เห็นไหมสังเกตไหมเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่ แต่ว่า หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ คือกระแสเต็มที่ เอ่อกระแสเต็มที่ สามจุดเอ่อ สี่จุดสอง อ่าเอาให้ให้เต็มเต็มเลยผมเห็นเต็มเต็มแล้ว บี เอ็ม เอส ตัดคือ สี่จุดสอง แต่เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา สี่จุดสี่ ครับความอันตรายมันอยู่ตรงจุดนี้นะครับพอเป็นแบบนั้นการชาร์จเกินแบบนั้นเป็น สี่จุดสี่ เนี่ยโดยที่ไม่มี บี เอ็ม เอส ของ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เนี่ย คือจะเกิดอะไรขึ้นครับ ปัญหาแรกเลยปัญหาหลักๆเลยก็คือแบตเสื่อมอย่างเร็วนะครับแบตเสื่อมอย่างเร็วไวเลยแบบเร็วมากๆนะครับดังนั้นเราต้องใช้ บี เอ็ม เอส ป้องกันกระแสนะครับกันการไฟเกินสองตัวตัวแรกเป็นของมือถือเองตัวที่สองเป็นของแบตเตอรี่ตัวนี้เองนะครับมันจะทำให้แบตของเราเนี่ยไม่เต็มแต่ก็สามารถใช้ได้อย่างยาวนานนะครับเอาเป็นว่าอันนี้ใครที่สงสัยใครที่อยากจะทำอยากจะลองทำ ก็ดูคลิปผมเป็นตัวอย่างได้นะครับผม